หมูอ้วนกำลังย่างอยู่ ย่างในบ้านนี่แหละหลังบ้านในครัวพี่น้อง กำลังย่างเอาเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันครับ
ขอบใจหลายเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีขอให้ถูกหวยขอให้ทำขายดีนะ
ครับ ครับ FC เขาเอาให้มาแจก
โอ้
ครับ พี่น้อง ตื่นขึ้นมาน้ำยังบ่ได้อาบน้ำยังบ่ได้ล้างเลยแต่ว่าเฝ้ามาย่างกันไส้กรอกให้เพื่อน ใส่บาตรให้ ไอ้ที่ลูกค้าเหมา ย่างอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง กำลังเตรียมตัวย่างเนี่ยหมูอ้วนคนย่าง หน้าดับความเครียดอยู่เนี่ย ถึงจะเช้ารับศีลรับพรกันเด้อ <laughs> ผู้ใดก็ได้ ใส่บาตรนำกันพี่น้อง หมูอ้วนกำลังย่างอยู่ ย่างในบ้านนี่แหละหลังบ้านในครัวพี่น้อง กำลังย่างเอาเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันครับ จะค่อยกำลัง เตรียมผัก จัดผักใส่กล่อง พี่น้อง เราจะใส่กล่องใสแบบนี้นะกล่องใสๆสวยๆนะครับไปแจก ลูกค้าแล้วก็จะเตรียมใส่บาตรให้พระด้วยเนี่ย7 โมงแล้วพี่น้อง ทำแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้อง น่ากินปะมุจะว่าน่าเป็นตาแซ่บปะ คอยว่าเป็นตาแซ่บแห้งเด้อย่างใหม่ๆ ฝากข้างบ้านกันพี่น้อง ป้าจิม อันนี้ไส้กรอก
เออ
ทำแจกขอบคุณครับ
สาธุได้รวยรวยนะ
ย่างให้แล้ว <laughs> ใส่บาตรเหมือนกันนี่ อ๋อครับ ใส่บาตรกัน ฮะ ให้กิน <laughs> เอาไว้ให้กิน
ทอดเองก็กินไม่กินอะไรเลยกินอย่างเดียว
อะไร อันนี้ให้ป้าจิมให้ข้างบ้านนะครับป้าหมูอ้วนแล้วก็จิตใส่บาตรรอผ้าก่อนเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อก็เปลี่ยนด้าน รอผ้าก่อน หมูอ้วนอาชุดหนึ่ง ลมแรงอยู่นะวันนี้ สาธุ
อภิวาทนาวัฏ ตันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ขอให้คุณทานตะวันนะครับได้บุญได้กุศลเยอะๆเด้อมื้อนี้ก็ใส่บาตรแล้วก็แต่จริงว่าจะไปถวายเพลที่วัดอะไรนะหมู่วัด วัดช้างข้ามด้วยนะครับไปถวายเพลน้ำ
นิมนต์ไหมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าติดกิจวิมลหรือเปล่าแต่ว่าเราจะ ไปดูก่อน ถ้าติดกิจวิมลเราก็ไปแจกคนแถวนั้นด้วยเนาะมาเดี๋ยวเราไปอ่าน กันดีกว่า เดี๋ยวจะขออนุญาตอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดไปอ่านแจกชาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาไส้กรอกมาให้กิน
ฮะ
ไส้กรอก
ทำไมอ่ะ
ไส้กรอกมาแจกให้กินให้ลองชิมดู
เหรออ๋อทำออนไลน์ขายเหรอ
ใช่ครับออนไลน์ขาย
ขอบคุณขอบใจหลายเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดี
ครับ ครับ
ขอให้ทำขายดีนะ
FC เขาเอาให้มาแจก
โอ้
ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้ ลองชิมดู ไส้กรอกอีสานทำเอง ครับ <laughs> FC ให้มาแจก สองคนแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปแจก
อุ้ยเจ็บตา
ยาชีเร็วๆพอแล้ว FC เขา เหมาแล้วก็ให้มาแจก
ขอบใจมาก
ทำเมื่อเช้าใส่บาตรให้ FC แล้ว ลมอยู่ไหมฮะ <laughs> อันนี้หน้าหมูอ้วนเพิ่งกลับมาจากสวนยางด้วยที่นี่เนี่ย
ใช่
แล้วเราจะสวนเศรษฐีนีน้อย <laughs> วันนี้ไปบ้านเปล่า เอาไส้กรอกมาให้ชิม
กระเป๋ามาให้ชิม เอ้า แกมาขายอ่ะ
ไม่ได้มาขายมาให้ชิม ให้ชิมลองดูก่อนไปไหนล่ะ
อยู่ในร้านอ่ะ
เอาเหรอ เอาชิมเบิงเด้อ อ๋อเดี๋ยวจะเอามาฝาก ติชมได้นะ ชิมยัง ยายมาเร็ว เอานี่มาให้ชิม เอาอันไส้กรอก
โต้สร้างเอง
ฮะ แซ่บอีหลีบา
ขอบคุณค่ะ
ลองชิมมึงเด้อ
มันจะไล่สั่งอยู่
บา เดี๋ยวจังสั่งชิมก่อน ให้ชิมก่อนมาแซ่บหรือมาแซ่บ ขอบคุณจ้ะ ฮะ เราต้องออเดอร์อะ ออเดอร์ด้วย เพราะว่าเราจะทำไปไม่แล้วมันจะเปรี้ยวไปไงกว่าจะส่งได้ สวัสดีครับ มา ถวายครับถวายไส้กรอกอีสาน
อ๋อ เอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรครับนั่งกับพื้นก็ได้ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานทำเองนะครับ
อ๋อ รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทานติอายุวันโนสุขัง ภารัง
สาธุ อันนี้เอามาให้ยายกิน ไส้กรอก
ไม่ได้แค่ทำได้แต่กบ
ไส้กรอกมาให้กิน
ขายทำขายเลย
เนี่ยทำขายนี่ขาย อันนี้เอามาให้กินเฉยๆเพราะว่า FC เหมา FC ต่างประเทศเหมา แล้วก็เริ่ม
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วแต่ว่า อันนี้ FC เหมาก็เลย FC ให้ย่างแจก ก็เลยมาให้ยายกินด้วย
เดี๋ยวไปทำขายอย่างนี้ทำนี่
ไส้กรอกให้แม่
ใจจ้า
ทำแจกอันนี้ FC เขาเหมา ให้ย่างแจกก็เลยมาให้แม่กับยาย
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
ใส่บาตรเรียบร้อย
หน้าบ้านมาทำบุญเพลเรียบร้อย
เอาครีมมาให้ครีมอะไรใช้ดีไหมเนี่ย
ใช้ดีจ้ะ
ใช้ดีนะขาวเปิ่นๆเห็นไหมนี่ แล้วก็มีไส้กรอกมาให้ด้วย
ขอบใจค่ะ
ไส้กรอก FC ข้าวเหมาก็ให้ย่างแจก
ค่ะ
ขอให้ FC เป็นไง
ขอให้ FC ร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรงเนาะรวยๆเฮงๆเนาะโอเค
ค่ะ